สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องผักของสวนทิพย์ ที่ในเบลเยียมนะคะ มา ตากฝนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราอยู่ใต้ต้นไม้สวยๆตรงนี้ ก็ไม่ต้องใช้แสง นะคะ โคมไฟอะไรเลย เป็นแสงตามธรรมชาติ เมื่อวันนี้ได้ไปที่เบลเยียม เมืองกัสเตอร์เล ที่นั่นเขามีการประกวด ฟักทองลูกใหญ่เลยนะคะ เขาเรียกเป็นฟักทองยักษ์กันแล้วกัน ว่าสนใจเขาจะชั่งเขาจะประกวดกันยังไงในลักษณะไหน แล้วก็ความจริงก็สนใจมา สองสามปีแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไป แล้วพอดีเมื่อวานนี้อากาศดีด้วย ว่าอ่ะไปดูซะหน่อย แล้วพอไปเนี่ย ก็ นึกถึงคุณทิพย์ ว่าเอ๊ะเมืองของเขาเห็นแวบๆเหมือนกันว่า เอ่อเตอร์เฮาส์เนี่ย มันขึ้นมาเป็นไอ้เป็นแผนที่ไงคะเส้นทางตรงนั้นอ๋อเห็นแวบๆว่ามันใกล้ แต่ก็ใจก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอะไรยังไงนะคะ แต่พอเสร็จจากดูประกวด ฟักทองยักษ์แล้วเนี่ย ก็เลย กดเล่นๆดู ปรากฏว่าแค่สิบห้านาทีหรืออะไรแค่นั้นเองเลยโอ้ไปดีกว่า เพราะว่าเป็นช่วงท้ายๆก็นึกอยากกินราดหน้า ไปเอาคะน้าสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยคะน้าเห็ดหอม ก็เลยทักคุณทิพย์ไปคุณทิพย์บอกมาเลยมาเลยค่ะ ตอนแรกก็สั่งแค่สี่กิโล แล้วก็กวางตุ้งด้วย แต่กวางตุ้งไม่มี ก็คุณทิพย์บอกว่ามีแต่คะน้าเห็ดหอมนะกำลังเยอะเลยสวยๆมาเลยมาเลย ก็เลยไปหลังจากนั้นคุณทิพย์บอกว่าตอนนี้ที่สวนเนี่ยมีก็คือคะน้า แล้วก็เนี่ยนะคะ บัวหิมะ รูปร่างคล้ายมันเทศนะคะ ก็จะ มาลองทานไม่เคยทานแล้วเหมือนกันกรอบๆหวานๆอะไรมันๆอร่อยดีคุณทิพย์ก็ได้ให้มาชิมอีกด้วยบัวหิมะเยอะเลยค่ะ นะ ทั้งถุงเลยค่ะ ตอนนี้มีเยอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าสนใจและเคยทานและติดใจรสชาติ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ก็ติดต่อคุณทิพย์ได้กำลังมีเยอะเลย และที่จะต้องขุดก็ยังมีอีก คุณทิพย์บอกว่า ตอนนี้ผักที่สวน เอ่อฟักแฟงก็ยังมีค่ะดิฉันเห็น เยอะเลยแล้วก็เคยได้มานะคะแล้วมาทำเป็นเอ่อแกงจืดเอ่อฟักเขียวอย่างเงี้ยค่ะอร่อยมากเลยเนาะใส่หมูสามชั้นหรือว่าซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยจริงๆยังมี ยังมีนะคะท่านใดสนใจฟักเขียวก็ยังมีอีกเยอะค่ะที่สวนของคุณทิพย์ เมื่อวานได้ไปถึงเย็นแล้วแล้วก็มืด เลยนะคะ ทีนี้คุณทิพย์ เอ่อก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปตัดให้ใหม่ๆเลย เนี่ยค่ะคะน้าคะน้าเห็ดหอม นะให้ดูนะคะอันนี้เป็นที่ถุงเดียวก็คือประมาณสองโล พอไปตัดตัดตัดกันแล้วก็นึกถึงเพื่อนว่าเอ๊ะเขาเคยชอบและกินอร่อยอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาสรุปแล้วเมื่อวานกลับมาบ้านเนี่ยด้วยคะน้าเห็ดหอมยี่สิบโล ดูสิคะนะสดใสเขียวให้ดูกันใกล้ๆกว่านี้สักนิดนึง เนี่ยแหละค่ะ เขียวน่าทานมากเลยแล้วก็รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมาก ตอนนี้เป็น เอ่อ ช่วงที่มันก็ฝนตกเนาะวันนี้แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะไม่ตก เพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้เอ่อเราจะต้องทำราดหน้าแล้วนะคะก็เลยว่าต้องมารีบให้ดูกันซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีให้ดูแล้ว <laughs> ไปอยู่ในหม้อ <laughs> นี่แหละค่ะโอ้โหเนาะ สวยใหญ่ แล้วก็เนี่ยกรอบๆเลยความจริงต้นของเขาเนี่ยหรือว่าปีเนี้ย คุณพี่บอกว่าต้นเขายาวมากไม่รู้จะยาวไปถึงไหน เอ่อทีนี้ก็ว่าเขาจะตัดขายมาช่วงแค่นี้ค่ะประมาณหนึ่งฟุต ก็ถามว่าเออทำไมอ่ะไอ้ตรงกกอันเนี้ยความจริงมันก็ยังกินได้นะเอ่อปอกปอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยตรงนี้มันก็กรอบดีแต่คุณทิพย์นะคะโอ้ยน้ำใจแม่ค้านะก็บอกว่า คนส่วนมากเนี่ยจะชอบกินคะน้าแขนง ก็คือว่าถ้าตัดไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะออกเป็นกิ่งเป็นก้านอะไรอย่างเงี้ยต้นมันก็จะประมาณนี้ค่ะหรืออาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนึงเพราะฉะนั้นมันก็จะกรอบ แล้วก็ หวานอร่อยคือกกตรงนี้มันจะไม่หนาไงคะ คนจะชอบที่สุด แล้วก็บางทีแล้วที่กกหนาบางคนไม่ชอบเนี่ยแต่ว่าถ้าซื้อไปใช่ไหมคะแล้วต้นมันเป็นแบบ มีกกหนาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมันหนักนะคะมาดูสิ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณที่บอกว่าอ๋ออย่างเงี้ยกำลังดีเลยนะคะที่สำคัญก็คือยอด อร่อยแน่นอน แล้วก็ตอนช่วงกกนี้ก็ยังกรอบดีอยู่ เพราะว่าที่มันแก่ๆเนี่ย มันก็ยังเป็นเอ่อ เอ่อต่อไปข้างล่างได้อีกเป็นสิบยี่สิบเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเขาบอกไม่ต้องขายทิ้งไป อย่างเงี้ยแหละให้กินกันอร่อยอร่อย น่ารักนะแม่ค้าค่ะ ปลูกให้ทานประคบประหงม เอ่อ ผักสวยๆ และยังคิดถึงเวลาตอนขายด้วยว่าให้ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเนี่ยได้กำไรเต็มๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลย พูดไปพูดมาฝนก็ เกือบหายนะคะ มีตกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรที่จะสู้ผักได้นะคะ พอเห็นผักแล้วโอ๊ยนะคะ เราชื่นชมผัก ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพรมน้ำเลย เนี่ยค่ะ ได้น้ำฝนก็ เปล่งปลั่งตั้งไม่เหี่ยวเลยนะคะ แค่คืนเดียวเอง สวยงามมากจริงๆ แล้วยังมีพริกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่สวนพริก พริกเยอะมาก แล้วถ้าไปเด็ดเองก็ราคาก็จะได้ถูกกว่าที่ถ้าไปซื้อ ถ้าซื้อนี่เขาก็ต้องจ้างคนเด็ดไงคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มราคา สองยูโร สามยูโร อะไรในลักษณะนั้น เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูกันก่อนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ คะน้าเห็ดหอม แล้วก็ฟัก เขียว แล้วก็มีบัวหิมะ แล้วก็พริกค่ะ มีเยอะเลย ติดต่อคุณทิพย์ไปค่ะ ที่สวนผักไทยเบลเยียม เมืองอัลเตอร์เฮาท์ค่ะ ก็นำมาฝากกันนะคะ สดๆเลย เมื่อวานตัดกันมืดก็มืด <laughs> ใช้แสงของเอ่อที่มือถือ แต่ทีนี้ว่าเชื่อเลยว่าคุณทิพย์อะว่ามืดขนาดไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ยังเห็นผักของตัวเองอยู่และตัดมาได้โชะโชะแป๊บเดียว ยี่สิบโลนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่มีไฟด้วย
มีไฟด้วย
มาตัดคะน้ากัน
นะตอนกลางคืนกันนะคะ <laughs> มองเห็นกันหรือเปล่า
เปิดไฟฉายเห็นเห็น โอ้ เทคโนโลยีนี่เขาไม่เคยได้ใช้
อ๋อ สุดยอดเลยนะคะ
เยอะแยะไปหมดเลย คะน้าเห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอม
ทิพย์สวนผักไทย
อินเตอ
เบลเยีย
ร์
ม พอดีผ่านมาค่ะ ก็เลยคิดถึง
ค่ะ
คะน้านะ <laughs>
<laughs> ไม่ได้คิดถึงเจ้าของเลย
ไม่ไม่เลย แล้วมันอยู่ใกล้มากเลยที่มาดูไอ้ฟักทองเนี่ยค่ะ ฟักทองยักษ์นะ
ฟักทองยักษ์
ค่ะ ลูกที่ชนะก็พันกว่า
พันกว่ากิโลเลยใช่ไหมคะ
กิโล โห ลูกใหญ่
อืมกรอบมากค่ะ ถ้าใครได้ทานตอนนี้ก็คือแบบ
อ๋อ
อือหือสุดยอด
แล้วมันทำไมยาวกว่าปกติอะคะ
ทิพย์คิดว่ามันเป็นเพราะว่าเราปลูกถี่เกินไป อ่าแล้วก็
ก็เลยแย่งแสง
อ่า แสงเขาก็ต้องการแสงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง อ่าช่วงมีช่วงที่เราปลูกใหม่ๆเขากำลังจะเริ่มเติบโตค่ะ
ค่ะ
แล้วอ่าพอดีมันมืด อากาศอากาศมีแต่ฝน เลยคิดทิปก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่มีแสงหรือเปล่ามันต้องการที่จะแย่งกันเขากำลังโตด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยแข่งกันเลย
เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
กรอบๆ
กรอบเลยค่ะเนี่ย
แค่ผัดก็อร่อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะคะ สั่งเลย